สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เชาว์ประชาธิปัตย์ซัดหมอวรงค์หน้ามืดตามัว ไม่แยกแยะประเด็น อ้างสถาบันมารักษาอำนาจตัวเอง นายเชาว์ มีขวดอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กโดยมีเนื้อหาดังนี้ ภักดีจริงต้องไม่ดึงสถาบันมายุ่งเกี่ยวการเมืองผมอ่านข่าวนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แกนนำกลุ่มไทยภักดี โพสต์เฟซบุ๊กในเชิงยั่วยุเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าจะทำให้ประชาชน สิบหก ล้านคน ที่เคยลงประชามติเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญ ลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วไม่สบายใจ เพราะนอกจากมีการอ้างประชาชนแบบพร่ำเพรื่อแล้ว ยังดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวด้วยในขณะนี้ผมคิดว่าทั้งสองขั้วขัดแย้งต่างก็กระทำในสิ่งที่ไม่บังควร ฝ่ายหนึ่งพยายามเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่สังคมไทยเคารพยกขึ้นเหนือหัว ขณะที่อีกฝ่ายหน้ามืดตามัวไม่แยกแยะประเด็น เหมารวมทุกอย่างโดยใช้สถาบันมาเป็นที่แอบอิง จนแทบดูไม่ออกแล้วว่าใช้อำนาจเพื่อรักษาสถาบันหรือกำลังอ้างสถาบันมารักษาอำนาจตัวเองนายแพทย์วรงค์บอกว่าให้ยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญที่สร้างปัญหา ผมขอยกให้เห็นชัดๆ ก็คือเรื่องการต่อท่ออำนาจให้สวเลือกนายกรัฐมนตรีได้ เป็นจุดที่ทำให้อีกฝ่ายใช้ประเด็นในการเคลื่อนไหวจนเกิดความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้นอยู่ในขณะนี้ผมคิดว่าแทนที่จะเอา สิบหก ล้านเสียงมาขู่ เราควรใช้วิธีกลับไปหาประชาชนอีกครั้ง เพราะรัฐธรรมนูญนี้ใช้มาแล้ว สาม ปีกว่า เห็นข้อบกพร่องและปัญหาในการปฏิบัติหลายเรื่อง จึงควรกลับไปถามประชาชนอีกครั้งว่าจะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าแก้จะแก้เฉพาะมาตรา หรือให้มีสสรมายกร่างใหม่ นี่คือหนทางที่เคารพประชาชนที่ลงประชามติก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันก็ใช้เสียงของประชาชนมายุติข้อพิพาททางการเมือง ไม่ให้บานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมือง ผมขอย้ำคำพูดเดิมที่เคยพูดไว้ ว่าเราไม่จำเป็นต้องรักกัน ไม่จำเป็นต้องเข้าใจกันในทุกเรื่อง แต่ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกัน บนความหลากหลายทางความคิด และใช้วิจารณญาณตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยหลักเหตุผลบนความถูกต้อง ไม่ใช่ความถูกใจนี่คือสิ่งที่ทุกคนในสังคมไทยต้องช่วยกันรั้งสติตัวเอง เพื่อนำพาชาติเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ขณะนี้ประเทศไทยเสมือนอยู่ระหว่างเขาควายที่กำลังจะขวิดกัน ฝ่ายหนึ่งเกาะเกี่ยวอยู่กับขั้วอำนาจ ไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการล้มอำนาจเดิม เพื่อสถาปนาอำนาจใหม่ โดยมีตัวเองเป็นผู้ถืออำนาจ หากปล่อยให้ความขัดแย้งสองฝ่ายลุกลามบานปลายไปเรื่อยๆ ความเสียหายจะเกิดขึ้นเหมือนในอดีต และจะเป็นเงื่อนไขในการทำรัฐประหารอีกรอบพวกที่เรียกร้องอยากเปลี่ยนแปลงให้จบที่รุ่นเรา ก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเคลื่อนไหวแบบนี้มองไม่เห็นปลายทางหรือว่าจะเกิดอะไร เว้นแต่ต้องการเหยียบกองเลือดขึ้นเถลิงอำนาจ ส่วนผู้ที่มีอำนาจในปัจจุบันก็ต้องระมัดระวัง อย่าสร้างประเด็นที่ทำให้เกิดการยั่วยุ จนเกิดชนวนเป็นเหตุน้ำผึ้งหยดเดียว หยุดตั้งสติกันสักนิด เปิดพื้นที่ตรงกลาง เพื่อให้สังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่ใช่ปลุกระดมให้เกิดการฆ่าฟันกันเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ